สวัสดีค่ะ แม่เอื้อเจ๊ตุ่มมาวัดเขาบังเหยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่าน สวัสดี6 ล้านดวงใจ6 ล้านไลค์6 ล้าน love ค่ะ แม่เอื้อก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วค่ะ วัดเขาบังเหย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมพระนะคะพี่น้อง เอาปิดโหลด จับปากจังหน่อยกัน ถึงแล้วค่ะ วัดเขาบังเหย เรามาถึงแล้ววัดเขาบังเหย เดี๋ยวนะจะต้องเตรียมตัวก่อนพี่น้อง โอ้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  เจ๊ตุ่มจะมาเอายาค่ะมาเอายาสมุนไพร เอามือบัง ขอบคุณนะคะ12 ล้านดวงใจถึงแล้วค่ะ วัดเขาบังเหยของเรา เรามาถึงที่แล้ว นี่ค่ะ เขาบังเหย พระใหญ่นะคะ เอาจอกเอาของเจ้าสิล่ะ วัดเขาบังเหยนะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราไหว้พระก่อน ขอบคุณนะคะแม่เอื้อขอบคุณมากมาย ถึงแล้วค่ะ วัดเขาบังเหย เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะคะพี่น้อง โอ้ ก็เปิดเอายาแล้วเหรอ เอายาสมุนไพรค่ะ เอาละค่ะ ไหว้พระแล้วเราจะพา กราบพระก่อน เราจะพาไป เอายาสมุนไพรนะคะ ยาสมุนไพร108รักษาได้ทุกโรค <laughs> แต่เราคุณสามีเรากินแล้วกินถูกโรคแล้วรักษาหายเราก็เลยมา เอายากินประจำเป็นสมุนไพรนะคะ นู่นที่กว้างมากเลยนะคะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็เป็นพระ เข้าไปไหว้ได้ตลอดนะคะ วัดเขาบังเหยค่ะ ดูไม้พี่น้องดูเตียงไม้ ดูไม้ดูไม้ดูเก้าอี้ไม้ ดูยาว ไม้ทั้งต้นเลยนะเอามาทำ พี่น้อง ไม้ทั้งต้นเลยนะคะเอามาทำ ฝั่งนี้ก็ เป็นวัดนะคะพระนะคะพระเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นโรงทานจ้ะ เฮ้ยนี่เป็นโรงทาน พระใหญ่นะคะ